ฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี
ลงมาจะบอก
คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ พบกับเราที่ช่อง อ่าที่ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะครับผม วันนี้จะพา สุดหล่อของเรามาเดินนะครับพี่กิ๊กของเรานะครับ ผมออกเดินนะครับ อ่าคลายเครียดหน่อยครับ อาบน้ำ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะส่งอ่าไดมอนด์นะครับ นี่กลับบ้านนะครับ กลับสุรินทร์นะครับ ผมเพราะว่าอ่าทนอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วนะครับ ผมเพราะว่าอ่าดูเหมือนว่ายิ่งไกลออกไปทุกทีนะครับ ความหวังของชาวช้างนะครับ ผมขอท้อแท้นะครับ กลับอีกเชือกหนึ่งแล้วครับที่สวนไทยนะครับ ผมอ่าตอนนี้กลับอีกเชือกหนึ่งแล้ว
มาโพนะคือเอาบุรีรัมย์
อ่ากลับอ่า กลับอีกแล้วครับ อีกหนึ่งเชือกแล้วครับ น้องไดมอนด์นะครับ ผม อ่าอยู่กับ พี่นครทองนะครับ นี่นะครับสาวน้อยจะกลับบ้านอีกหนึ่งเชือกแล้วตอนนี้ พรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับ น้องไดมอนด์นะครับ ผม พี่กิ๊กของเรานะครับผม ถือโอกาส ลงคลิปให้แม่ๆได้รับชมนะครับพาพี่กิ๊กออกเดินด้วยนะครับ ผม พาพี่กิ๊กออกเดินด้วยแล้วก็ มาดูน้องไดมอนด์ ที่จะกลับบ้านพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม พี่กิ๊กเจอสาวจะทำยังไงเนาะ ตอนนู้นก็จะเป็นบุญรอดนะครับ
ป้าป้า เจ๊เจ๊กันนะ
<laughs> ตะวนบุญรอดครับบุญรอด นี่นะครับ พอเดียวกับธงไทยนะครับ ผมพอเดียวกันกับธงไทยนะครับ เป็นน้องธงไทยสี่เดือนนะครับ ผม นี่ นี่ก็จะเป็นสาวน้อยไดมอนด์ของเรานะครับ ผม รอเลยครับสูงด้วยนะครับพี่กิ๊กของเรา สูงแล้วจะโตเป็นหนุ่มแล้ว ปีหน้านะปีหน้าน่าจะตกมันครับผม มีหลายๆท่านที่ท้อแท้นะครับตอนนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะหายอีกเมื่อไหร่อีกนานเท่าไหร่นะครับ ทางครอบครัวน้องธงไทยเองก็ท้อแท้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ยังสู้ๆครับเพราะว่าครอบครัวเราก็หลายชีวิตครับผมทั้งช้างทั้งม้านะครับผม ก็ยังสู้ๆอยู่ที่นี่ต่อนะครับ ไดมอนด์ดีใจแล้วจะได้กลับจะได้กลับบ้านเกิดแล้วครับผม ไดมอนด์ก็ประมาณเก้าปีครับผม ประมาณ แปดปีเก้าปีครับราวๆนี้ครับผมอายุก็ประมาณนี้ ฟ้าอากาศดีนะครับไม่ค่อยร้อนนะครับ ไม่ค่อยร้อนเลยวันนี้ อาบน้ำเสร็จก็จะพาเดินนะครับ นี่ ดูไกลครับผม สูงครับ เป็นหนุ่มแล้ว หางหางจะงอๆนิดนึงนะครับผมไม่เหมือนธงไทยนะครับธงไทยจะหางตรงนะครับผม หล่อล่ำเลยครับผม พาออกเดินครับจะได้ไม่เครียดครับผม ถ้าเขาได้ออกเดินเขาจะไม่เครียดนะครับ ช้างทุกตัวทุกทุกเชือกนะครับผม ถ้าได้ออกเดินเขาจะไม่เครียดนะครับถ้าผูกไว้กับที่นานๆเขาจะเครียด หรือไม่ก็บางตัวก็บางเชือกก็อาจจะผูกไว้นานๆอาจจะเสียเส้นครับ ต้องปล่อยพาเขาเดิน เออ นี่ พี่ชายนะครับผม มาหาคุณแม่ สูงกว่าคุณแม่แล้วตอนนี้ครับผม สูงกว่าคุณแม่แล้ว ถอยถอยโอ้ยไกลแล้ว
คือแม่
สูงกว่าคุณแม่แล้วเอ๊ะ วันเห็นพี่ชายครับ
เอา
ไปจูจีกับพี่ชายแล้ว อันนี้สูงกว่าคุณแม่แล้วตัวใหญ่ด้วยนะครับผม
ไอ้เรื่องที่หน้าอยู่ฮะ เอา
ตะอ้วน ธงไทย ทำอะไรลูกทำอะไร แต่ก็จะสูงประมาณนี้นะครับธงไทยก็ถ้าโตไปก็จะหุ่นเหมือนพี่ชายเนี่ยราวๆนี้นะครับผมจะสูงลอยๆแบบนี้นะครับ <coughs> ไงขนายกัดแซมเลย ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับทางช่องพี่นครทองน้องธงไทยครับผมสวัสดีสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ